สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจ้วมาอีกแล้วค่ะเมื่อเจ้าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำบรอกโคลีกันนะคะ หัวใหญ่ๆค่ะ แต่ละหัวเท่าหน้าของสาวอุดรเลยเนาะค่ะเนาะ แอนจะการทำบรอกโคลีของเรานี่อย่าไปทำอย่าปาดลงแบบนี้นะคะ ถ้าปาดลงแบบนี้เห็นไหมคะดอกเขาสิแตกค่ะ แอนเคยทำคลิปไปแล้วนะคะให้แงะจั่งซี้ค่ะ ดอกเขาสิบ่ได้ร่วงนะแม่ค่ะ นี่ เพื่อนๆชอบเล็กชอบใหญ่ชอบสิ้นขนาดใดเราสามารถทำได้เลยนะคะ แต่อย่าผ่าลงค่ะเฮาแงะออกนะแม่ค่ะ ผักของแอนทุกอย่างแอนทำด้วยมือนะคะ แอนบ่ได้เฮ็ดกับเครื่องเด้ค่ะ นี่ค่ะเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปแบบนี้เฮาก็สิได้บรอกโคลีที่ดอกสวยเด้อค่ะเด้ออย่าเอาไปผ่ากับเขียงนะคะ ถ้าเราผ่ากับเขียงนี่ เขาสิแดดอกแตกนะคะก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะเป็นยังไงแน่เนาะค่ะ เมืองไทยตอนนี้ อากาศ ตอนนี้สวีเดนนี่ อากาศเริ่มสิเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ฝนตกมั่ง แดดออกมั่ง แล้วที่ทำให้เราแย่ที่สุดคือ แพ้อากาศค่ะมื้อเจ้าค่ะ แพ้เกสรดอกไม้ แอนเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่แพ้นะคะ ฟังเสียงแอนนี่จะเหมือนกับคนเป็นหวัดตลอดเลยค่ะ เหมือนกับคนไม่สบายแต่ว่าบ่แม่นน่ะแม่ค่ะ มันเป็นการที่เฮาแพ้เกสรดอกไม้ชนิดหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้นี่ จะแพ้ง่ายมากเลยนะคะ แพ้ต่างๆ นานาแม้กระทั่งน้ำหอมค่ะ สิฉีดเข้ามานี่ ลูกค้าจะฉีดเข้ามาหรือพนักงานจะฉีด แพ้หมดเด้อค่ะ ขอให้ถืกกลิ่นค่ะ สิบ่ไว้ว่าสิบ่แพ้นะแม่ค่ะ บางครั้งนี่แม้กระทั่งกินพริกกินเกลือในร้านนี่ก็แพ้ค่ะเฮาต้องพอยพ่นยาไว้นะแม่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่ค่ะเฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะเอายามาให้ดูมา โอ้ยเดี๋ยวทำให้เสร็จเกือบเสร็จก่อนแบบนี้เราก็ตัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำไปสักนิดนึงแอนจะเอายามาให้ดูนะคะ ตัวแอนนี่ กินยาเป็นเม็ดนี่ เอาไม่อยู่เลยนะคะเพื่อนๆแอนต้องพ่นยาค่ะ เหมือนกับว่าเฮาเป็นมาหลายหลายหลายปีจังซี้ไหมค่ะ เมื่อก่อนที่เมืองไทยนี่แอนเป็นคนที่แบบว่าแพ้อะไรยากมากนะคะ สิเป็นคนที่แบบว่าหนังเหนียวมากนะคะ <laughs> ใส่ศัพท์ว่าหนังเหนียวเลยคือเบิ่งโลดค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่ต่างประเทศ พอมาเจออากาศที่ไม่ใช่อากาศของเรานะคะเพื่อนๆแพ้ทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งบ้านเฮาสิเอิ้นซันไลต์เนาะค่ะ อันนะ น้ำยาล้างถ้วยล้างชามน่ะก็แพ้ เป็นผื่นเต็มแบบนี้ขึ้นค่ะหมู่เจ้า อะไรที่มีสาร เว้าง่ายๆว่าอิหยังที่มีสารหอมๆนี่สิแพ้หมดค่ะ เป็นผู้หญิงที่ไม่มีความหอมในตัวนะคะ จะหอมเป็นช่วงๆค่ะ <laughs> ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่สิบ่มีน้ำยามหอม ดีหน่อยเกิดมาไม่มีกลิ่นตัว <laughs> ถ้าเกิดมาเป็นบุคคลหนึ่งที่มีกลิ่นโตนี่ โอ้ย น้ำหอมก็ฉีดไม่ได้ แป้งฝุ่นก็ทาไม่ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นผู้หญิงที่อยู่ด้วยแล้วลำบากใจ <laughs> ถ้าคนไม่รู้ก็จะว่า โอ้ เป็นผู้หญิงง่ายๆ เป็นผู้หญิงลุยๆ แต่ว่าแอนน่ะไม่เป็นคนลุย เป็นคนลุยในเรื่องงานค่ะ แต่ว่าในเรื่องพวกนี้เนี่ย โอ้ย ไม่ได้เลยค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ทุกคนล่ะค่ะ ทุกคนก็ว่ากันไป คนนั้นก็เป็นนี่ คนนี่ก็เป็นนั่นเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ร่างกายของเฮาล่ะค่ะ มันร่างกายไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ น้องสาวแอนน่ะไม่มีคนแพ้เหมือนแอนสักคนนะคะ แอนนี่จะแพ้ แพ้ทุกอย่าง บ่แพ้แต่เงินค่ะ <laughs> เงินยิ่งมีเยอะยิ่งดี ไม่มีคำว่าแพ้ <laughs> ว่าไปสาวอุดรติ ก็แม่นอีหลีล่ะเนาะ ผู้ใดสิแพ้เงินติ อากาศดีค่ะมื้อเจ้า บางคนอาจจะงงว่าแล้วแพ้แบบนี้นี่ ไปเก็บเห็ดนี่แพ้ไหม แพ้ค่ะ แต่ว่าแนวมักถึงแพ้ก็บืนไปค่ะหมู่เจ้า <laughs> ยาฉีด ยาพ่น ยาพกนี่บ่ได้ขาดค่ะ บางครั้งนี่ เวลามันขึ้นมาหลายๆนี่ เวลาเราไปเจอเกสรดอกไม้เยอะๆนี่ แล้วบางครั้งเฮาฉีดยาพวกกันเห็บน่ะแหมค่ะ กันเห็บไม่ให้มากัดเราน่ะ ยาพวกนี้เขาสิมีกลิ่นฉุนมากแท้เด้ ฉีดเข้าไปแพ้นี่ ต้องฉีดก่อนเดินนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงเลยนะคะ บ่ซั้นย่างบ่ได้ค่ะ แพ้ <laughs> ขนาดนั้นก็ไปเด้อค่ะ เพราะความมักเนาะ อันอะไรที่เราชอบน่ะ เฮาก็เฮ็ดได้หมดล่ะค่ะ อันใดที่เฮาบ่มักนี่ โอ้ย นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เราทำแบบนี้เสร็จนี่ แล้วเราเอาไปแช่น้ำสัก 15 นาทีนะคะเพื่อนๆ แช่น้ำล้าง เหมือนกับว่าบางครั้งเขาอาจจะมีดินมีดอนอยู่ข้างในนะคะ เฮาก็แช่เขาออก แช่เขาออกจัก 15 นาที แช่ด้วยน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆ เขาสิได้กรอบค่ะ เขาสิได้กรอบแล้วก็ ผัดแล้วก็ประกอบอาหารอร่อยนะแม่ค่ะ กรอบนานนั่งเสียไหม ไม่ดำไม่นั่นด้วยค่ะ เคล็ดลับของการทำผักให้กรอบนะคะ เฮาก็แช่ไปในน้ำส้มสายชูประมาณจัก 15 นาทีค่ะมื้อเจ้า แล้วก็เอาออกใส่ตะแกรงไว้นะคะ ให้เขาพอสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นค่ะ รับรองว่ากรอบค่ะ ใครกินนี่ติดใจเลยค่ะ บ่มีดำค่ะ ไม่มีดำ ไม่มีเหี่ยวเฉานะแม่มื้อเจ้า นี่ค่ะ ถ้าเราเอาไปทำใส่เขียงนี่ อุ้ย ดอกเขาจะแตกมากกว่านี้นะ ขนาดนี้นี่ ยังแตกมากขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ วันนี้ผักเข้าผักเยอะหน่อยค่ะ เฮาก็สิได้คอยเฮ็ดผัก เราทำผักทุกวัน ระบบการทำงานของเรานี่ สิเป็นคล้ายๆกับวงกลมเหมือนที่แอนว่านะคะ ทำไปเรื่อยๆ ตัวไหนหมดเราก็เอามาทำ ตัวไหนพอมีเราก็ทำตัวอื่นไป ยังสีคะกันไปนะแม่ค่ะ ก็สิดีค่ะ นี่นะคะ เคล็ดลับง่ายๆของการทำบรอกโคลีและทำยังไงให้กรอบนะคะเพื่อนๆ มีในคลิปนี้ค่ะ ผักทุกตัวนี่ไม่ใช่ว่าเราจะทำเสร็จแล้วก็ล้างแล้วก็เอาไปผัดนะคะ บ่แม่นค่ะ อุ้ยเหี่ย หล่นเราก็เอานะคะ เพราะว่าเราสิได้เอาไปล้างเนาะค่ะ บ่แม่นว่าแค่ล้างเสร็จ เราก็เอาไปผัดเลย หรือทำเสร็จเราก็เอาไปผัดเลย ไม่ใช่นะคะ เขามีเคล็ดลับของเขาค่ะ มื้อเจ้าขา นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวทำกลีบนี้เสร็จ เดี๋ยวแอนจะไปเอายามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวแอนสิเอายามาให้เบิ่งค่ะ มื้อเจ้า นั่งที่เดิมเลยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้นี่ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มื้อเจ้าค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เขย่าขวดค่ะ อันนี้นี่เป็นกลิ่น อันนี้แอนเพิ่งไปเอามานะคะ นี่มื้อเช้าค่ะ มันหมดค่ะ แล้วเราก็ฉีดเข้าไปแบบนี้นะคะ พ่นเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ข้างละอันจั่งซี้ค่ะ อันนี้แอนพ่นไปแล้วค่ะ พ่นวันละ 1 ถึง 2 ครั้ง หรือถ้าเรามีอาการเฮาก็พ่นไปนะคะ นี่ค่ะ ดีค่ะ มื้อเจ้า ดีในส่วนตัวที่ใช้มาน่ะ รู้สึกว่ามันสิดีกว่ายาเม็ดนะคะเพื่อนๆ ใครที่แพ้นี่ไปหามาใช้ได้นะคะ ไปหามาใช้ได้เลยค่ะ ดี มันสิซอยให้เฮาแบบว่าบรรเทาได้ดีกว่ายาเม็ดค่ะ อุ้ย ดูกระเป๋า แล้วเพื่อนๆ ใครที่มีปัญหาเรื่องส้นแตกเท้าแตกนี่นะคะ อันนี้เลยนะคะ อันนี้แอนใช้ประจำนะคะ ใส่ประจำ เพราะว่าหยัง แอนเป็นคนที่มีผิวเท้าหรือเขาเอิ้นว่าส้นน่ะ เป็นคนที่ผิวแห้งนะแม่ค่ะ เวลาเราใส่ตัวนี้เข้าไปมันสิเฮ็ดให้ผิวเฮา ให้เท้าของเฮานี่มีน้ำมันขึ้น แอนไม่มีปัญหาเรื่องเท้าแตกนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ส้นเท้าแอนนี่แตกมาก เขียนตะปาดเข้ามาส้นก็ได้นะคะ ใครที่อยู่สวีเดนไปหาจับจ่ายมาใช้ได้นะคะ อันนี้กระปุกนี่ตกอยู่ ก็ไม่แพงสำหรับการที่เราจะดูแลส้นเท้าของเรานะคะ 300 เกือบ 400 โครนค่ะ กระปุกนี้นะคะ ยาตัวนี้ตกอยู่ 300 นะคะเพื่อนๆ ยาตัวนี้ตกอยู่ 300 ค่ะ ไปได้มานะคะ แล้วอันนี้คือเซรั่มค่ะหมู่เจ้าค่ะ เซรั่มมันใส่กันแดดกันลมกันฟ้ากันฝนก็ว่ากันไปละค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ มีแต่ยานะคะ อันนี้ยาแก้แพ้ค่ะ อันนี้ <laughs> แก้ส้นเท้าแตกค่ะ หมู่เจ้าไปจัดหามาใช้ได้นะคะ เป็นผู้หญิงค่ะ อย่าปล่อยให้ส้นแตกนะคะ ถ้าปล่อยให้ส้นแตกนี่ อันตรายมากมายค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ ไปหามาใช้ได้นะคะ หรือใครถ้าอยากได้ ถ้าเวลาแอนกลับ ถ้าเมืองไทยหาไม่มีนะคะ สะกิดมาได้นะคะ ถ้าแอนกลับบ้านเดี๋ยวแอนจะเอาไปฝากค่ะหมู่เจ้า ถ้าใครอยากได้นะคะ แต่ว่าสวีเดนนี่มีมากมาย หาได้ทุกร้านขายยาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ เอาเคล็ดลับการทำบรอกโคลี แล้วก็เคล็ดลับส้นเท้าแตกมาฝาก แล้วก็เคล็ดลับยาแพ้เกสรดอกไม้มาฝากค่ะ คลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้สาวอุดรเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะหมู่เจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ